เล่นยังไงอะ
อันดับแรกอะมึงก็ต้องเอาเทียนขึ้นมาจุด ต่อมา คือมึงต้องพยายามเอาควันธูปเนี่ยใส่เข้ามาในแก้วนี้ให้หมด มันเป็นสิ่งเดียว ที่พวกผีวิญญาณพวกเนี่ย มันสามารถพูดคุยกันได้ แล้วมึงก็ถามไปเลยว่า
มีใครอยู่ไหมคะ
วันนี้ครับเราก็อยู่กับหมอดูสายมูชื่อดังที่ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามาพี่หม่อมนะครับ
พี่หม่อมคะ หนูมีเรื่องอยากจะให้ช่วยค่ะ
พี่ถามเธอตามตรงนะ เธอหลับสนิทล่าสุดเมื่อไหร่
แล้วกูหลับเนี่ย กูก็ตายเหมือนกันแหละ
โลกของมัน มันเป็นยังไงเหรอครับ
หนูบอกได้ตอนนี้ว่าลูกพี่อะติดโรควิญญาณ
มึงต้องพาไปดิไว้โรควิญญาณเลยเนี่ย
หมอไม่แนะนำ
มึงพาไปใช่ไหม
หนูลองแล้วก็ได้พี่เดี๋ยวหนูพาไป
ห้ามพูดอะไร พ่ออยู่ไหม